สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกฟังที่เคารพวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกนะครับผมนะ เนื่องจากห่างหายไปนานมากนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันสามคนแต่อีกคนหนึ่งไม่กันแต่ต้องดูสถานการณ์ว่าเขาจะเข้ามาตอนไหนนะครับเขาอาจจะเข้ามาแทรกในระหว่างคลิปก็ได้ครับต้องรอดูนะ ถ้าในคลิปนี้เป็นการพูดจาที่ไม่สุภาพก็บอกขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสามคลิปถ้าหากใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมเอานิ้วไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราภารกิจเราของเราวันแรกก็อาจจะ หาหาแร่ใช่ไหม
มึนๆหน่อย
เออมือหน่อยก็ห่างหายไปนะเพราะว่า Hoshi ติดซ้อมทีมนะครับผมนะต้องโทษ Hoshi เลยครับคลิปเลยไม่เกิด ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับโทษนู่นนู่นนู่น
โทษใครครับไม่มีนะครับไม่โทษใครครับผมพูดไปงั้นแหละนะเดี๋ยวต้องรอเมกาโนเมกาโนอาจจะเข้ามาแทรกระหว่างคลิปนะครับผมนะอาจจะวันนี้อาจจะเล่นสี่คนเลยแต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ก็อยากให้มากันได้ครบทีม นะแล้วก็เราก็มาเริ่มเลยดีกว่ามาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไปวันนี้ฟาร์มอย่างเดียว
อันดับแรกต้องมาหาแร่ก่อน ผมติอันนี้หดแล้วเริ่มอัดไปตอนนี้เราจะไปสิ้นสุดประมาณ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มห้าทุ่มสิบ เอ้ยห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มห้าทีมั้งดูกันประมาณห้าทุ่มกว่า จะสิ้นสุดเพราะว่าอัดคลิปได้ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าความจำผมก็จะเต็ม คลิปเยอะ ก็ราวๆประมาณยี่สิบนาทีกว่าครับเกือบสามสิบนาที ลองล่วงนะ
โอ้โหเกือบ
รู้ผลงานใครตรงนั้นนะ
ผมล่วง ผมล่วงมาแล้วรอบหนึ่งอะเมื่อกี้
ไอ ไอไอเมกันผมก็ล่วงไปรอบแรกตอนแรกผมไม่รู้ผมวิ่งเดินเข้าไปเลย เรื่องของผลงานของเมกานูมันมันขามันขุดขุดหาแร่อยู่อะ เป็นเลวีน
อยู่ไหนกันนะพี่
เลวีนครับผม
ไปแป๊บหนึ่ง
ไม่อยากใส่ก่อนเลยเก็บก่อนดีกว่าจะตาย เฮ้ยลงไปสำรวจ
เรายังไม่ไม่ถึงไทย
ตามไปสำรวจผมข้างล่างได้ปะ มันเป็นถ้ำใหญ่
แต่แบบ เฮ้ยแต่ผมไม่มีของแล้ว
เฮ้ย creeper เฮ้ย creeper
ครับ ผมถอดเกราะก่อน เดี๋ยวตายกลัวเสียดายของ
อาหารไปอยู่ไหนหมดเนี่ย
นี่ผมเหยียบอยู่
อ๋อ
ตาครับที่ขุดเลย แนะนำว่าที่ขุดเอาไปประมาณสามอัน แล้วก็ทอส อาหารด้วย ผมผมผมเตรียมพร้อมไปแล้ว ต้าทำครับที่ขุดไปไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่าจำอ๋อนี่ไงมันมีที่ขุดอยู่ไม่ใช่เหรออันเนี้ยได้ปะ
เอาเอาของเอา iron ไปเลยเอาเหล็กไปเลยเหล็กดีกว่า
อ๋อเหรอ
นี่ผมโยนให้อ่ะ
เออ
เก้าอัน แล้วก็
เฮ้ยผมหาไม่เจอว่ะพี่
stick stick อ่ะ stick ต้องเอาอีกประมาณเก้าอัน เฮ้ยหกอัน
ครับอันเดียวพอเนาะ
สามอันเลยเพราะว่าเราเราลงล่างลึกเลย
อ่า stick ไม่พอ
นี่แหละผมพับให้อยู่
เอาเนื้อไปด้วย
เอา stick ไป แต่กูไม่กดเลยทีเดียวว่ะเอาไปครับขุดประมาณสามอันอะ เดี๋ยวลงถ้ำใหญ่ ใครใครจะไปตรงเลวีนะเหวอะ
อืมผมว่านะ ดิวอะแหละ
เลวีนแต่เลวีนผมไม่ได้ขุดเลย ต้องเป็นต้องให้ต้องเป็นแมกกาโนแบบมันทำไว้ตรงนั้นนะไม่ได้เป็นคนตรงนั้นแต่ถ้าทำข้างล่างผมมันใหญ่ไง ก็ผมเจอ diamond มาเนี่ยก็ทำนั้นแหละ อ๋อมีเพชรอยู่สามอันเก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ใช้อย่างอื่น เนี่ยห้องห้องใต้นี่ไงตอนนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้ว
แต่ผมเข้ามาดูแล้วได้ยินเสียงไก่อะไรไม่รู้เยอะแยะ
เนี่ยเอาไปเอาไปฆ่า
เฮ้ยฟาร์มไก่
สามไก่ ระวังไก่หลุดนะ สนุกกันนะไก่หลุดทีอะ
ไก่หลุดก็ต้มแล้วต้มกิน
แดกต่อหน้าในบ้านลงทับมันมาด้วยพร้อมยัง
พร้อมแล้วอาหารผมพร้อมเอามาแบบว่าทั้งหมดอ่ะ อ๋อไม่ใช่อันนี้เนี่ย
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่เอามาที่หกอันอ่ะ
เหลือเหลือเหลืออยู่ปะเนี่ย สนุกเลยนะมึงสนุกเลยนะเนี่ย
ผมผมเอาเนื้อมาอีกพี่ไม่เป็นไร
เนี่ย แบ่งแบ่งกันก็ได้แหละมามาแบ่งอ่ะมันแบ่งไงวะ
ว่าอะไรมีขนมปังอยู่มีเนื้อไก่เหลือเยอะต้องแพ้อะไรหาใหม่ก็ได้
ฝาดี
อ่ะเนี่ยนะเอาหก
อ่ะ
สามคนนี้ห้ามใครหลงถ้ำเด็ดขาดเลย ไม่มีกลับไม่ถูกนะรอบเนี้ย ไม่มีใครมีแสดง
พี่ผมผมเหลือเอาเอาท็อตมาประเด็นอ่ะเอาขอ
ไอโหชี้
อ่ะ
ท็อตหน่อยได้ปะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้อ่ะ
อ่ะพี่เนื้อ
ผมผมมีให้แล้วผมมีแล้วผมมีแล้วเอาเลยเก็บเลย เอา Hoshi เอาไปหมดเลยนะ
เอาเข้าตัวผมหมดเลยเหรอ
ให้ให้ซื้อไปซื้อไป
ไม่ไม่เข้านะไม่เข้าตัวผมนะ
เอาเข้าใครวะไม่มีผมไม่มี
เราไว้นี้
อ่ะโอเคเข้าตัวผมเอง
ไม่มี
งั้นรหัสตรงนี้ก็ได้มั้ง ทำทำทางเดินดีๆไปเลย ต้องลงไปข้างล่างนะข้างล่างน่าจะมีของดีกว่า ทางลง
ไอ้ Hoshi ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวลงเหวนะ Hoshi ตายเลยนะ
ไม่ผมมาอีกฝั่งหนึ่งอะ
ถึงถึงก็ถึงถึงแก่ชีวิตแล้วลงไปทีอะ เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเรามีนี่นะเกาะด้วยไหมเราไม่มีนี่เริ่มมันจะมีล่มปะ นะครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปคิดว่าผับดีไม่ใช่ได้ minecraft เดี๋ยวไปตายเลย แม้นุ๊กไม่อาจจะเล่นทำธุรกิจบ้างรอมันมามั้งมันอยู่ตอนนี้มันอยู่ดิสอยู่เดี๋ยวมันก็เข้ามาเองอะ ภารกิจนี้ก็ทำแร่หาแร่ก่อน ทำทางลงอยู่ อาจจะประมาณห้าทุ่มสิบนะอาจจะเลทไปเพราะว่า มันเราเตรียมของเตรียมตัวเป็นช้าเมื่อกี้ห้านาทีเหมือนมีปัญหา เลยเสียเวลาส่วนนั้นไป
ไอ้ Hoshi มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ฝั่งเนี่ยฝั่งฝั่งไหนไม่รู้อ่ะสักฝั่งหนึ่งอ่ะ
หลงอย่าหลงนะหมดเลยนะตรงเนี้ยหลงทีจบไปนะไม่มีใครอยู่บ้านด้วย ทีพีไม่ได้ อุ้ยข้างล่างวิ่งเสียงซอมบี้ด้วย ไงกันวะ
ผมอยู่หลังพี่อ่ะ
ตกใจเลย ตกข้างล่าง
ผมเห็นแล้วด้านล่างอะด้านล่างของผมมีลาวาเต็มเลยอ่ะ
โคตรนัวด้านล่าง
โอ้โห
อุ้ย
วิใครโดนระเบิด
นั่นไงกูเต็มเต็มเลย
อุ้ย
โอ้ยเค
เมื่อกี้กระโดดลงมาแล้ว creeper
ใครโดนระเบิดวะ
ไม่น่าถามเลยเมื่อกี้เนี่ย ดีก็เกิดโอ้โหลงไปข้างล่างหัวหน้า ของอยู่ปะ
ยังอยู่พี่ยังอยู่
ของ อ่ะเนี่ย
คือไม่ได้เสียดายอะไรมากหรอกเสียดายเนื้อนี่แหละ
เออผมเก็บแล้วลงมาเก็บแล้ว
ทำที่ขุดขึ้นทางขึ้นได้ปะ
ผมกำลังทำพี่
ล่วงแบงล่างตายเลย แม่งระเบิดไม่พอแม่งพาตกแบงล่างอีก สนุกเลยเคไม่เสียดายของเสียดายเนื้อ เนื้อสำคัญจริง
เดี๋ยวผมไปหุ่นลาวาแป๊บหนึ่ง
ทุกอย่างจบแล้วถ้าลงระบาทีอะ
หายหมดเลยนะพี่
แล้วมันกี้ลงอะไรไปอะลงพื้นเหรอ
ลงพื้นนี่ดิแม่งระเบิดใส่ เมื่อกี้ลงพื้นไงตามันคือไม่รู้มันมาจากไหนแล้วแรกผมยืนอยู่มันก็ระเบิดใส่หลังผมก็เหลือสองตัวผมก็ลงพื้นตาเลย แต่ creeper เดี๋ยวแม่ง
อุ้ยผมตกใจหมด เอาพี่เดี๋ยว
ถึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อนตีให้ตายรอบนี้
เดี๋ยวผมผมผมเอาเนื้อครึ่งหนึ่งอะ เอาที่ขุด
เอ้า
ที่ขุดพี่
ตาผมให้ขึ้นไหมผมมีสิบแปดอันตั้งแต่ที่แรก
อ่ะ
ผมผมกำลังไปตรงแถวลาวา
เอ๊ะมีดาบปะดาบไม่มีอ่ะ
ดาบไม่มีอะพี่
ชิบหายอยู่ข้างล่างนั่นไง โอ้โห iron เต็มเลยอ่ะ
โหลาวา
เอ้า ลงไปโอ้โหลงระบาดทุกสิ่งอย่างจบเลยแน่
เอ้ยนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นด้านล่างแล้ว เงยขึ้นมาด้านบน
เฮ้ยเดี๋ยวด้าน
กลางโลกกลางโลก
พี่ด้านล่าง
ถ้าเห็นได้แล้ว แต่ไม่มีดาบไปดิผมทำทางลงก่อน ไหวป่ะไหวป่ะ
แล้วผมใช้โล่อยู่ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก๊อฟแทงเอาก็ได้ แล้ว carry พอ ยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อกี้มันเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ carry นะเมื่อกี้เนี่ย เอ้าดาบไปไหนวะกี้เห็นอยู่เลย
เนี่ยเนี่ยพี่ดาบ
อุ๊ยเกือบแล้วเกือบอุ้ย
อุ้ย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 
เกือบแล้ว
เดี๋ยวพี่ขุดไปเลยเดี๋ยวผมดูเองพี่พี่ขอทอสหน่อย
อะครับผม หมดแล้วที่ผ่านต้ามีท้ออีกไหมเนี่ย ท้อไปไหนหมดวะเนี่ย
มีโอ้ยเหี้ยเกือบตก
creeper พาเสร็จระบบเลย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ดีดิไม่อยาก
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ็ดเคแม่งล่อกูล่วงเลย มันมาจากไหนอะ
เมื่อกี้อ่ะพี่เมื่อกี้มาจากด้านบน
อืม แม่งลงมาระเบิดใส่หลังผมมาตาคิดเอาแล้วกันอะ ผมก็ล่วงแบงล่างแล้วแม่งระเบิดใส่ผมกระเด็นนะ
เนี่ยพี่ตามทางทอสมาไอเนี่ยเหล็กเยอะอยู่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำ เฮ้ยน้ำน้ำ น้ำไหล ทำไมฝืนน้ำไม่ได้วะ โฮโฮโฮ
อุ้ยเกลตัน
Hoshi อย่าหลงถ้ำนะ Hoshi ระวังให้ดี
เออไม่ลงอยู่แล้ว
วัวโดดเลย
ไหว โอ้น้ำ
ไอ้ creeper พาโอ้โหตรงนี้ก็ทำใหญ่
โห
มีทอง มีทองด้วย ต้อง save สุดๆเลยตอนนี้ อย่าล่วงอย่าล่วงไป
ล่วง ตัวผมนี่ถ้าล่วงนี่รู้เรื่อง
ไม่มีเกาะด้วยโหล่วงไปสดๆเลยตัว เดี๋ยวที่ผ่านท้อก็ได้หมดด้วยทำไมท้อขาดแคลนจังวะ
ไม่ได้เอาไม้มาด้วยผม พี่เอามาป่ะพี่
ตัวนี้มันติดมาเลยอะ ทอสหน้าอยู่กับต้าเยอะพอสมควรอยู่นะ
ยี่สิบวันเองครับ
โอ้โหผมมีเก้าอันอะ เถียงว่าเถียงว่า
ไม่เถียงครับไม่เถียง
ผมมีข้อโต้แย้งผมนะมีอยู่เก้าอัน
แม่ผมมาแล้วเนี่ย
อืม
ระวังล่วงระวังล่วงไประวังล่วงไป
อืมอืมอืมไอ้ Hoshi
หมดเลยนะตรงนี้
Hoshi ขอทอดหน่อย ห้าอัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนึกว่า diamond ไอ้สัตว์ที่ตะไคร่นี่หว่า ทองทอง กูแร่เยอะมากเลยอะเฮ้ยจำทางกลับได้ไหมเนี่ย
ผมสร้างไว้แล้ว
ช่วยกันจำช่วยกันจำ จบไปนะจำทางกลับนี่นี่นี่เดินวนกันสนุกเลยนะ ไม่ได้ให้บอกให้แมคกานุมันมันมันเข้ามาในเกม ตีกลับ ตกใจหมดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นกับตาเลย
ต้าต้าจะเหมือนผมไม่ได้นะ
เดี๋ยวล่างโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเหี้ย
ไป Hoshi ไปป่ะ
สร้างลงก่อนสร้างทางขึ้นทางลงก่อน
ชิ
เก็บล่วงแล้วเมื่อกี้นี้เอ๊ะนิดเดียวเอง ตกใจหมด ที่ขุดจะพังแล้ว
ผมตีซอมบี้อยู่
ลงปืนแล้ว
ไอไอรอนใช่ป่ะ
เคลียร์ซอมบี้ให้ละ ทองอะพี่นี่
ผมปักคอร์สให้ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึงอะเพราะว่าทอสแม่งหมดเร็วมาก
ผมไม่มีผมมีแต่ที่ขุดหินนะพี่เอาไว้ขุดหิน
อุ้ย ตีแม่งงงไม่รู้จะไปเล่นใคร
มันเฮ้ยตรงเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูตรงนี้มี redstone นะพี่ ตรงตรงนี้
ในต้นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ หาอย่างอื่นก็ได้มั้ง แต่ต้นผมขุดมาเยอะนะในกล่องก็เต็มเลย
ตรงนี้น่าจะตันแล้ว
ไปเจอ iron iron เต็มเลย
แบงค์ทอง
ขุดทองเหรอ
ใช่
ผมผมเจออะไรผมเอาหมดอ่ะ
เหลือง เหลืองอะ
มันตันแล้ว
iron ผมมีหกอันแล้วตอนนี้ เลขสามสิบ
นี่เหล็กไหมอะใช่ไหม
ถ้าสีเนื้อเหล็ก ตันตันแล้วแน่ๆเลย แล้วชิบหายทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยเอาอยู่นี่นี่ เอ้า
อ้าว
มันขึ้นอยู่ไหนวะ
อ้าวโฮชิมาจากไหนอะ
ขึ้นนั่นนู่นฝั่งนู้นครับ
อ๋อ มองข้างบนดีๆแล้วโอ้โหไอ้ร่องข้างบนน่าเอามากเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน ลาพีนี่ว่ะ
โอ้ creeper
ไปไกลเลย
<laughs> เดี๋ยวโดนเหมือนพี่อะ
ไปไกลเลยไปไกลเลยเปิดไปไกลตีเลย เครื่องเลยอะ
มันขึ้นตรงไหนวะ
กูไปมาหลงหลงทาง
อ๋อนี่ไงทางขึ้นเจอละ เดี๋ยวผมเอา iron กัน
เฮ้ย skeleton
ในวันนี้ใครใครหัว Enderman ที่เป็นเรื่องเลยเนี่ย สวัสดี creeper มันทำกูเยอะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมึงเจอกูแน่เจอกูแน่ เฮ้ย เจเจเจต้มผมต้มผมด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติวตีถึงวะ
ลงแล้ว
โอ้ creeper
สวย
โยนขี้โยนขี้ให้โยนขี้ให้เขาไปแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไร ด้านล่างเคลียร์หมดแล้วพี่
ผมพยายามหาทางขึ้นบน อุ้ย iron เต็มเลยตรงเนี้ย
ทางขึ้นอยู่ใส่ อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
Enderman อย่ามองกูไม่ได้มองหน้ามึงนะ กูอยู่เฉยกูนะอย่ามาตะกัดกูนะ กูไม่เกาะไม่พร้อมบวก กูทำใหญ่ว่ะ เออพวกมันจะมีอีกหรือเปล่าไม่เอาละเปลี่ยนกับเดี๋ยวหลง
เดี๋ยวนึงผมขุดไอ้นี่ก่อนถ่าน
เมื่อกี้เห็น อ้าวซอมบี้ ถ้ำใหญ่มากครับผมนะเดี๋ยวผม ชิบหายแล้วทางขึ้นเหนียววะเนี่ย เอาเจอแล้ว เจอแล้วผมขึ้นไปเอาทอสข้างบนก่อน ทอสแม่งหมดเกลี้ยงแล้วจะทำที่ที่ขุดเพิ่มเนี่ย
Hoshi อยู่ไหนอ่ะ
Hoshi หลงแล้ว
Hoshi อ๋ออยู่
อยู่อยู่อยู่ทางขึ้นแล้วแบบว่าตอนที่เรามา
Hoshi บอกหลงว่ะ <laughs> สนุกเลย
มันมีทาง ด้านบนอีกอ่ะ Hoshi มีด้านบนอีกอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ไม่มีทอสแล้วอ่ะหมดละ
ฮอตไม่ว่าทำไมไม้ไข่แคนยังวะ ผมว่าขุดเยอะนะ โอ้ห้าทุ่มแล้วโคตรไวเลย นะไม่ผิดจำกัดอีก เดี๋ยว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 จบปิดคลิปไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวทำงานต่อก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ผมขอจบคลิปเร็วนะครับผมนะช่วงนี้เดี๋ยวพื้นที่ผมมันจำกัดไง อัดคลิปได้ไม่นาน แต่ว่าปิดคลิปก็จะเล่นอาจจะเล่นต่อ ต้องถามพวกเขาว่าเขาเล่นต่อป่ะไม่เล่นต่อไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเกือบ
ไวมาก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 
เกือบลง เกือบลงเหว
มีใครเล่นต่อป่ะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอาจจะจบคลิปแต่ช่วงจะจะสิบนาทีนะ
เฮ้ยอย่าผลักอย่าผลักอย่าผลัก
<laughs> มีใครเล่นต่อป่ะ
ผมผมน่าจะไปร้องเพลงอะพี่
ได้แล้วผมได้หมดอ่ะ
อ่าก็ไปร้องเพลงใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร
ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีไอ้นี่ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานได้หลงกันอยู่สองคนเนี่ยผมว่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ย
พี่ว่าจะปิดทางเข้า
ลงทีพีมาได้ผมอยู่ข้างบนแหละเดี๋ยวผมจ่ายบางบนให้ก็ได้ อะไรปิดคลิปแม่งตรงนี้แหละไม่ต้องเห็นตัวแล้วเพราะว่าเราตอนนี้เรากระจายกันหาของกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมจำทางกลับได้แค่นั้นแหละ ผมแบบว่า pro player
ทางไหน
สักทางนึงอ่ะเนี่ยนะทางนี้อ่ะเออ
ทางนี้ไอ้งั่ง
ไม่เรามาคนละทางกันเว้ยอย่าลืม
โทษทางเหรอมันไม่เห็นต้าเลยอะ
แต่ผมผมสร้างมาอีกทางหนึ่งผมสร้างมาอ้อมไกล
ไอ้งั่ง เฮ้ยมีปลาหมึกอะ ดูคลิปแม่งตรงนี้ก็ได้อะ ตอนนี้กี่นาที
ใกล้ใกล้ถึงแล้ว
สี่นาที ผมว่าโกยของก่อนแต่อาจจะเล่นต่อครับชีวิตที่มาเล่นต่อเพราะว่าผม
ผมถึงละ
หาของ หาเรื่องกันเจอร่างเต็มเลย จริงอ่ะอาจเป็นชั่วโมงเลยผมแม่งพื้นที่ผมจำกัดไงเลยอาจไม่นาน เฮ้ยซอมบี้
โอ้โหคนสวยและนอกยังสวย
อุ้ยเฮีย เกือบล่วงล่วงแล้วแหละ
เอาดิวยังอยู่ด้านล่างอยู่เหรอ
ใช่ใช่อ้าวตาตาอยู่บนอยู่บนแล้วเหรอ
มามาอยู่สองคนแล้วพี่
อยู่บนบ้านแล้ว
อ้าวเหรอ ผ่านแล้วเดี๋ยวกูคนเดียว
อันแน่ อันแน่อุ้ยอุ้ย
ถ้าหาของผมรอก็ได้มั้งแต่ถ้ารอรอกับกับ
อุ้ย อ่าจะบวกเอาวชิ
เนี่ยพี่พีรอผมอยู่ครับตอนนี้ผมกำลังขึ้นไป บวกกันมาในตอนนี้
เฮ้ย เกือบเกือบ อุ้ย เฮ้ยมีของในตัวไหมน่ะ
มีดิเยอะเลย
ไปลงก่อนค่อยปะทะ พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอะไรด้านบนปะ
ใครนะ ใครทำอะไรอ่ะ
ไอ้โห
ไม่มีอะไรนะ
ตอนละครั้งเมื่อกี้
มามามาเดี๋ยวจะเป็นทีแล้วนี้ผมปรับไวไม่น่าไวมั้งสามสิบทีก็ถือว่าน่าอยู่นะแต่เล่นเกมแม่งเหมือนจะไว เพราะตอนนี้ผมพื้นที่ผมจำกัดอ่ะผมอาจจะไม่ไม่ได้ชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยว ผมว่าผมคราฟกล่องก่อน
รอเขาก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันแล้วถ้าปิดคลิปไหมเล่นต่อไหมผมก็จะเล่นต่อ ผมหาเหล็กผมเจอเหล็กเต็มเลย อาจจะถ้าถ้าโฮโยโฮชิไม่เล่นต่อผมอาจจะไปทำเล่นกับไอเมกาโนเล่นเอเปกกัน นะ
มาบนเหล็กมาเผา
ไวมากเลยนะสามสิบนาทีในเกมนี้ ข้อดีคือผมไม่ต้องตัดนานด้วยตัดไม่นานนะใส่เอฟ
นี่ Hoshi นี่เก็บของ
ไม่เก็บเก็บพวกอะไรพวกนี้กัน
รอเขาก่อนนะครับผมนะ สักครู่จะพบ
เนี่ยไอ้กล่อง
มีคลิปในบ้านดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย
ได้นะไม่มีปัญหา
ในบ้านก็ฟรีอยู่นะ พร้อมยัง โอ้โหชี้ย่างเนื้ออีก
ครับ ผมเผาไอรอน
โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ เราขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับขอโทษขออภัยครับเพราะว่าพื้นที่ผมมันจำกัดนะเลยอัดได้ไม่เยอะขนาดนี้แต่ก็ถือว่านานอยู่สามสิบนาทีนะ โอเคพวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมนะถ้าหากใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับนะ ถ้าในคลิปนี้มีคำพูดจาใดที่ไม่สุภาพก็ผมขออภัยในวันที่นี้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นสายของคลิปนะ โอเคก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย